สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกฟ้าประดิษฐ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกฟ้าประดิษฐ์ของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีฟ้าลายจุดค่ะ เป็นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะมาวางเรียงกัน ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีลายนะคะ เราจะหันด้านไม่มีลายค่ะ แล้วก็พับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตร จะได้ริบบิ้นที่มีด้านสั้นและก็ด้านยาวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อน แล้วก็เอาด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นใช้เส้นที่2ค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ ต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ เราจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4 เราก็จะนำมาลอดซ้ายมือของเส้นแรกนะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงเข้าไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น จากนั้นก็จะพับริบบิ้น1เส้นนะคะ ที่เป็นเส้นสั้นๆค่ะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือค่ะ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือเราจะนำมาลอดช่องนะคะ เป็นการล็อกริบบิ้น ทีนี้ให้เราดึงให้กระชับแล้วก็บีบโคนนะคะ พอเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ให้เราดูค่ะ ริบบิ้นสั้นๆทั้ง4ด้าน เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ลอดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลอดแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4เส้นพอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วค่ะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นการทำดอกไม้ จะเริ่มจากเส้นขวามือนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บีบๆตรงนี้หน่อยนึง จากนั้นก็นำปลายนะคะ โค้งมาด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเอาปลายนะคะ เสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เสียบแบบนี้ แล้วก็เอานิ้วโป้งทางด้านซ้ายค่ะ กด บริเวณนี้นะคะ แล้วดึง ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้ค่ะ เหมือนกลีบบัวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ขยับมาด้านนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้เส้นขวามือ นะคะ พับไปด้านหลัง โค้งปลาย ริบบิ้นลงมา เสียบเข้ากับตรงกลาง แล้วใช้นิ้วโป้ง บีบเอาไว้นะคะ แล้วดึงค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบอัตโนมัติเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วทีนี้เราก็มาจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ พอเท่ากันสวยงามเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะใช้ ริบบิ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้ บิดริบบิ้นมาข้างหน้านะคะ ไปทางขวามือ แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงปลายค่ะ ให้พับลงมาหรือโค้งลงมาแล้วเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ ปลายของเขาก็จะมาทะลุข้างบน หรือตรงกลางค่ะ ทีนี้เราก็ ดึงก็จะเป็นกลีบนะคะ ซ้อนกลีบ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เขาจะซ้อนกลีบ เดี๋ยวเราก็ทำ เส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ พับมาข้างหน้านะคะ ไปด้านขวามือ จากนั้นโค้งปลาย อย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆ ปลายก็จะทะลุด้านหน้า เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ให้เรามาจัดกลีบด้านนอกให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ มาดึงให้เขาเท่ากัน จัดให้สวยงามค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำด้านในก็คือด้านที่เป็นริบบิ้นสูงๆนี้นะคะ ที่อยู่ตรงกลาง เราจะเริ่มจากทางซ้ายมือก่อน คือเส้นนี้ จะโค้งริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ แล้วเห็นที่กลีบตรงนี้ไหมคะ เราก็เสียบไปใต้กลีบนี้เลย พอเสียบแล้วปลายของเขาก็จะทะลุมาข้างหลังค่ะ แต่อาจจะมีกลีบที่ซ้อนกลีบนะคะ บังอยู่ก็ต้อง กระเถิบนิดหน่อย นี่นะคะ กลีบเขาก็จะ อันนี้จะไม่เป็นกลีบค่ะ อันนี้ขอโทษนะคะ เป็นเกสรข้างในค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งไปด้านหลังแล้วก็ เสียบเข้าไปใต้ฐานของกลีบข้างนอกนะคะ แล้วเขาจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เกสรด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็หันมาด้านนี้เพื่อเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะเก็บ นี่ค่ะ ไปตามแนวของเขาทั้ง4ด้านเลย พอเก็บทั้ง4ด้านแล้วนะคะ อย่าลืม มากด ตรงมุมๆนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นเขาดีดออก แล้วก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็พับดอกฟ้าประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ และก็จะมีกลีบข้างนอกค่ะ ทำไม่ยากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ